รวยความรู้ครับพี่
รวยความรู้ก็มาเอาขี่รถมาตั้ง500กิโลเพื่อมาดูการปลูกแตง
ครับ
ในแปลงจริงๆว่าเป็นยังไง
ครับ
เป็นไปได้จริงไหมหรือว่าโม้ใน YouTube หรือเปล่าอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ ฮะฮะครับ
แต่ความรู้สึกแรกมาเห็นก็คือได้ความรู้สึกแล้ว
ได้ความรู้สึกแล้วครับว่ามัน ใน YouTube ก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งนะครับก็ละเอียด
อ่า ครับ
มากพอสมควร
ครับ
แต่ได้การมาสัมผัสจริงอย่างที่พี่หนึ่งสอนผมการจับยอดจริง
อ่า อ่า
การจับขึ้นยอดการอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่มีในตำรา
ไม่มีตำรา
ครับมันต้องประสบการณ์จาก
จากเห็นใน YouTube ว่ามัดยอดนี่หมูไหม
ผมว่าใครๆก็ทำได้นะครับ
แล้วมาทำนี่เอา
มือสั่นเนี่ย <laughs> เป็นข้อแตกต่าง
<laughs> แตกต่างกัน นะ
ระหว่างการ
นั่นแหละ
ปลูก
ไหนๆก็มา ตั้ง500กิโลเราก็ได้ดูว่า
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวช่างใจเอาแบบไหนเอาแบบที่หนึ่งบอกดีกว่าเอาแบบนี้
ครับ
เผื่อมัดยอดไม่ทันเอาแบบนี้บ้างได้ฝึกมัดยอด
ครับ
ก็เป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆก็ ยังอยู่ในสวนแตง แตงกวาของเกษตรกล้วยอายุ26วันนะครับแต่วันนี้พิเศษครับก็มี แขกรับเชิญครับ มาจากไกลครับมาจากที่ไหนเดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าของเขาแนะนำตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งสวัสดีครับผมชื่อโอนะครับมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
พี่โอมาจากศรีสะเกษเนาะ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรพี่โอตอนนี้ครับ
อ๋อมาเรียนกับอาจารย์ครับ
โอ้โหเรียกหนึ่งก็ได้ครับเรียกหนึ่งเนาะก็คืออยากมาเรียนรู้
ครับอยากมาเรียนรู้วิธีการปลูกแตงกวาครับ
เรารู้จัก ผมตอนไหนครับ
ผมเห็นใน YouTube
อ๋อ YouTube ช่องอะไรครับตอนนี้
ช่องผมกดติดตามไว้แต่ พี่หนึ่งช่วยลองบอกอีกครั้ง
ช่องเกษตรกล้วยๆ
เกษตรกล้วยๆครับ
หรือช่องเบายุทธพาจวด ทั้งสองช่องเลยใช่ไหมอ๋อ
เบายุทธ
เบายุทธพาจวดด้วยแล้วก็ช่องเกษตรกล้วยๆด้วย
ครับ ครับ
แล้วคิดยังไงถึง จากศรีสะเกษมาถึงพัทยาได้
ครับ ก็ จากที่ผมดูในคลิปนะพี่นะ
ครับ
ก็ผมว่า มันเป็นพืชที่น่าสนใจแล้วก็ ส่วนตัวของเกษตรกรผู้ทำอย่างพี่หนึ่งเนี่ยได้อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจน
ครับ ครับ
แล้วก็ แนวโน้มมันน่าจะทำได้นะครับก็เลย
แล้ว
ผมก็เลยเดินทางจากศรีสะเกษมาหาพี่นะ
แต่ว่าดูใน YouTube ไม่มั่นใจเท่าไหร่ดูกี่ครั้ง <laughs> เดี๋ยว ดู
ก็
ประมาณ
ดู หลายรอบครับดูหลายรอบแต่คิดว่าการมาดู
หลายรอบ
มาหาพี่มาดูตัวจริงเนี่ย
ครับ
น่าจะเกิดประโยชน์ นะครับ
แล้ววันนี้มาปุ๊บก็ถึงเพิ่งมาถึงเนาะ
ครับ
เดินทางมาจากศรีสะเกษมานี่กี่กิโลพี่โอ
ประมาณ500กิโลครับ
500กิโลเองโอ้ 500 กิโลไกลนะครับผม
ครับ 500 กิโล ครับครับ
ก็ไม่เสียดายครับมาตั้งไกลมาถึงเพื่อมาดูผมปลูกแตงมัดยอดแตง
โอ้ครับ
ต้องถามความรู้สึกก่อน
ความครับ คนเราเนี่ยถ้าอยากจะเรียนรู้อะไรให้จริงๆจังๆทำอะไรให้จริงๆจังๆเนี่ยไม่มีคำว่าเสียดายครับ
ครับ
มันต้องสู้มันต้องมานะฮะ
อืมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าเทอม
ครับเป็นค่าเทอม
เนาะเรียนจะจบป.1 ป.2 นี่ต้องเสียค่าเทอมเนาะใช้เวลากันเป็นปีๆด้วย
<laughs> ถูกต้องครับ ถูกต้องครับพี่
ตอนนี้วันนี้จะมาเรียนปลูกแตงไม่เสียค่าเทอมแต่เสียค่าน้ำมันรถอย่างเดียว
ไม่ อ๋อครับ <laughs> นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
โอเค นิดหน่อย
ครับ
เอาวันนี้ ตั้งแต่ที่เข้ามาแล้ว
ครับ
มาเจอแปลงแตงกวาแปลงนี้รู้สึกยังไงก่อนความรู้สึกแรกเลย
ผมรู้สึกว่า มันสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบดีนะครับ
อ่าฮะ
เหมือน รู้ได้เลยว่า เกษตรกรผู้ที่ปลูกเนี่ยมีประสบการณ์ในการปลูกมาเป็นอย่างดี
ครับ
ดูจากการจัดเรียงดูจากการ วางพื้นที่อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ส่วนตัวผมเรียนตามตรงว่าก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ
ยังเลยเนาะ
ครับยัง
เคยนอกจากแตงกวาที่ยังไม่เคยมีเคยทำเกษตรเรื่องอะไรบ้างครับ
เกษตรนี้ไม่เคยเลยครับ
อ๋อไม่เคยก็ถือว่าเป็นพืชอันแรก
อ่า เป็นชิ้นแรก
ชิ้นแรกเนาะแต่แตงกวาเป็นชิ้นแรกเลยชิ้นโบแดงกับพี่โอเลยที่ว่า
ใช่ใช่
กับคุณครูด้วยมานะทางแฟนพี่โอเนาะมาเพื่อจะมาศึกษาความรู้ก่อนว่าจะมั่นใจไหมที่จะทำ
อ่า ครับ ครับ
อันนี้ ได้วางแผนมาก่อนไหมที่ว่า ประมาณ
ก็
เคยมีแปลงมี
ถ้า ผมเคยโทรหาพี่หนึ่งก่อน
ครับ
สองสามครั้งใช่ไหมครับ
2 ครั้ง 3 ครั้ง
ว่า ประมาณช่วงนี้ผมจะมาหาแล้วก็ได้โทรนัดเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือตั้งใจแล้วก็วางแผนที่จะมาที่นี่ครับ
อ๋อมีโปรแกรมมาแล้วเป็นช็อตๆแล้วก็คือ
ใช่ครับ
นะวันที่20วันนี้ที่อะไรนะ
วัน
วัน
วันนี้วันที่16
16วันหวยออกวันคนรวยวันนี้พี่เขาก็รวยด้วยนะ <laughs> มา
<laughs> รวยความรู้ครับพี่
รวยความรู้ก็มาเอาขี่รถมาตั้ง500กิโลเพื่อมาดูการปลูกแตง
ครับ
ในแปลงจริงๆว่าเป็นยังไง
ครับ
เป็นไปได้จริงไหมหรือว่าโม้ใน YouTube หรือเปล่าอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ ฮะฮะครับ
แต่ความรู้สึกแรกมาเห็นก็คือได้ความรู้สึกแล้ว
ได้ความรู้สึกแล้วครับว่ามัน ใน YouTube ก็เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งนะครับก็ละเอียด
ครับ
มากพอสมควร
ครับ
แต่ได้การมาสัมผัสจริงอย่างที่พี่หนึ่งสอนผมการจับยอดจริง
อ่า อ่า
การจับขึ้นยอดการอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่มีในตำรา
ไม่มีตำรา
ครับมันต้องประสบการณ์จาก
จากเห็นใน YouTube ว่ามัดยอดนี่หมูไหม
ผมว่าใครๆก็ทำได้นะครับ
แล้วมาทำนี่เอา
มือสั่นนะ
<laughs> มือสั่นใช่ไหม
<laughs> มือสั่นเลย
รู้สึกว่าจะเกรงๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอาครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกไม่เป็นไร
ใช่ใช่
ถือว่าเนี่ยหลายต้นละที่พี่โอได้มัดมานี่นะครับ
ครับครับลองดูใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้าง
ถือว่าเป็นงานแรกนะครับก็ยังไม่ได้แนะนำแต่ให้พี่โอลองทำดูก่อนว่า
<laughs> ครับ ครับ
ตามที่เราจะทำเนี่ยมันถูกต้องไหมใกล้เคียงไหม
ครับ ครับ
อาจจะใช้ได้หรือว่าต้องแก้ไขตรงไหนนะครับคือเป็นการฝึกรู้ไปในตัวเนาะ
ฮะ ครับ
เดี๋ยว เรามาทางนี้ก่อนอันนี้ปล่อยน้องแตงไว้นี่ก่อนพี่โอ
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นมุมมืดเริ่มจะมืดแล้วเอากล้องตามมาเลยก็ได้
ครับเชิญครับ
ปกติแล้วผมจะใส่เอฟเฟกต์นิดนึง
มีไดไอ
ไดไอซ์นะ เพราะว่าจะเป็นเคล็ดลับนะพี่โอนะอาจจะไปใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับในแปลงที่นะครับ
ครับ
การที่เราสุมไฟ สุมฟางสุมหญ้านะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรา ลดต้นทุน การกำจัดไล่แมลงเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ศัตรูพืชจะมา
อืม ครับ
ช่วงหัวค่ำแต่
อืม
แมลง สังเกตว่าเขาใช้น้ำส้มควันไม้ใช่ไหมไล่แมลง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะมันจะเป็นกลิ่นของควันไฟ
ครับ
มันจะเป็นตัวเดียวกัน
อืม
กับเกษตรกล้วยก็จะก่อไฟอยู่ตรงนู้นบ้างนี้บ้าง
ครับ
พยายามก่อทุกวันหนึ่งกลิ่นไอตรงนี้บางทีมันเหม็นเดี๋ยวเราดูกล้องนะ
ครับ
มันนี้บางทีมันเหม็นบางทีเป็นกลิ่นที่ ไม่น่าพึงประสงค์สำหรับพวกแมลง
ครับ
นะครับมันก็จะทำให้เราลด ค่าใช้จ่ายเรื่องยา
ครับ
แมลงทำไมมันน้อยจังเพราะว่ามันไม่มาหรอกที่นี่มันเหม็นมีแต่ควัน
นะ
คิดงั้นไหม
มัน ถูกต้องครับมันหาได้ง่ายครับ
หาได้ง่ายก็เอากาบมะพร้าวหญ้าเอยอะไรมาสุมเอยนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นเทคนิค ซึ่งไม่ได้บอกคลิปไหนเลยนะครับเพิ่งมาบอกพี่เป็นคนแรก
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อกัน
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เคล็ดลับในการทำสวน
ครับ
แล้วไม่ว่าสวนผักสวนอะไรก็ช่างนะครับนี่เป็นหนึ่งเคล็ดลับแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องทากอยอครับไม่ต้องสิ้นเปลืองครับ
นะฮะ
ไล่ยุงไปในตัวครับเดินผ่านควันไฟไปสักรอบสองรอบนี่ครับ
ไม่หงุดหงิด
ไม่หงุดหงิด
นะ
ทำไมยุงไม่กัดลิ้นไม่กัดเพราะว่า มันเหม็นควันไฟที่ติดเสื้อเราเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเดี๋ยวเราก็ต้องเอาเนี่ยควันเนี่ยไปหาคุณครูนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณครูเป็นช่างกล้องให้อยู่
ครับ
ยุงจะกัดนะครับผม
ครับ
เห็นไหมควันไปหาคนงาม
ครับอ่าฮะ
เข้าเรื่องต่อนะครับ
ครับ
อันนี้ผมพอดีพี่ อะไรนะ
โอ้ครับ
พี่โอมาในช่วงจังหวะที่ดีครับ ได้เห็นทั้งจุดที่สวยงาม
ครับ
มาได้เห็นทั้งจุดที่เกิดปัญหา
ที่ต้องแก้ไขเนาะ
ที่ต้องแก้ไข
ครับ
สิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ไม่ควรทำ ในแปลงนี้นะครับสิ่งที่ควรทำก็คือทำแบบนี้
ครับ
เก็บยอดให้ตาม step
ตามสเต็ป
กล้องอาจจะซูมได้นะครับ
ดูได้ครับว่าเป็นระเบียบ
ดู เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็น step เป็นการเก็บยอด1ช่วงในช่วงอายุประมาณ 15-16 วัน
ครับ
2ช่วงประมาณอายุ20 กว่าๆนะครับแล้วต้นแตงก็จะเดินทางเป็นระเบียบเรียบร้อยช่องไฟช่องลมช่องอากาศก็จะดีลูกก็จะติด ผลดก มีส่วนด้วยนะครับ
ครับ
แต่มาดูตรงนี้ อันนี้คือ ปัญหาที่เกิดถ้าเราไม่ดูแลเอาใจใส่อันนี้เป็นปัญหาที่เกษตรกล้วยทำไม่ทันเนื่องจาก วิกฤตน้ำท่วม
อย่างนี้แค่ประมาณกี่วันครับเนี่ยปล่อยถึงเป็นอย่างนี้
แค่3 วัน
แค่3 วัน
แค่3 วันนะครับเพราะว่าแตงเป็นพืชที่โตไว
อืม
หลังจากที่วันที่20ต้นเขาแค่นี้อยู่นะครับ
ครับ
ยังไม่มีการล้ม
ครับ
อันนี้วันที่26นะครับเขาจะยืดยาวและเลื้อยเร็วมาก เนี่ยครับแค่3 วัน
ครับ
สังเกตแล้วเห็นนอนแค่นี้ครับแต่น้องแตงนะครับ มีความยาวนะครับ เกือบเมตร
อ่าฮะ
ความสูงก็ประมาณ70 เซนนะครับ
ครับ
ความสูงที่จะยืดออกมาเนี่ย ที่นอนทับกันเนี่ย ถ้าเราไม่มาจับให้เขาออกหรือมามัดยอดนะครับตรงนี้
ครับ
อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้เลยถ้าช้ากว่านี้อีกสัก2 วันนะครับเพราะว่าเขาจะพันกันทั้งหมดเลย
อืม
ต้นนี้ก็เลื้อยมานี่ต้นนี้ก็ไปนู่นต้นนู้นก็ทับมาแล้วหนวดทั้ง
ครับ
แต่ละต้นก็จะมาเกาะมาเกี่ยวมารัดกันเราจะแก้ไม่ได้เลย
อืม ครับ
นะอันนี้ถือว่า
จะทำให้เป็นปัญหาในอนาคตนะ
ใช่อันนี้แค่เขาเลื้อยเฉยๆแต่ยังไม่ไปพันต้นอื่นนะฮะอันนี้ถือว่ายังแก้ไขได้ทันอันนี้เราพูดถึงปัญหาเลยเนาะให้เห็นเลย ว่าสิ่งที่ไม่ควรทำ ก็คือปล่อยให้เขา เลื้อยยาวออกมานะฮะโดยที่มาเกาะมาเกี่ยวหญ้าแล้วก็มาพันกันอันนี้เป็นปัญหา แต่สิ่งที่ถ้าเราแก้ปัญหาได้ทัน ผลงานที่ออกมาสวยๆงามๆเหมือนที่ ข้างหลังคุณครูตรงนั้นนะครับแปลงที่ทำเสร็จแล้วนะสวยไหมครับ ครับสามารถเทิร์นกล้องให้ ท่านผู้ชมดูได้ครับอันนี้ก็คือ ต้นแตงก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมองถึงผลผลิตที่เห็นในวันข้างหน้าได้เลยนะครับ เราก็มาดูอีกแบบหนึ่งที่ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่โอได้ดูเนาะว่า
ครับ
ถ้าขี้เกียจมัดยอด เราทำแบบไหนได้บ้างลด ค่าใช้จ่ายลดแรงงานที่เรามามัดยอดหนึ่งก็จะทำให้ดูคือการทำแบบซุ้มจั่ว
อืม
ก็จะทำแบบนี้นะครับก็ใช้ เสาที่ค่อนข้างจะสูงกว่าเสาหลักปกติที่เราสูงแค่2.50
ครับ
เมตร
2.50 เมตร
ซุ้มจั่วเราจะใช้เสาที่สูงขึ้นนะครับประมาณ2.80 เมตร เพื่อเราจะทำการไขว้เสาทั้งสองอันให้เป็นรูปจั่ว
โอเค
เพื่อเราจะสามารถยิ่งสูงก็จะดีนะครับเพื่อเราจะสามารถรอด เพื่อทำงานสะดวก
ครับ
เก็บลูกเอยมัดยอดเอยพ่นยาเช็ค ความเรียบร้อยของน้องแตงไปได้ แล้ว พี่โอครับ น้องแตงที่โผล่ออกมาปกติแล้วเขาต้องโผล่ในแนวตั้ง
ครับ ถูกครับ
อายุน้องเกิน20 วันแล้วเขาจะทะลุตะข่าย กล้องมาดูใกล้ๆหน่อยเขารู้ทะลุตะข่าย เพราะตะข่าย จะอยู่ด้านนอก
ครับ
ของต้นแตงเพราะหลุมแตงจะอยู่ด้านในตะข่ายใช่ไหมครับ
ครับถูกครับ
เขาก็ทะลุรูมาปุ๊บ
อืม
อันนี้เขาเป็นการประคองเขาในตัว
อืม
พอถึงเขายาวอย่างนี้แล้วเอ้า ต้องมัดเลยสิไม่ต้องมัดครับ แค่เอาจับเขาไว้เอ็นมาอย่างนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับ ก็พอแล้ว
นี่คือข้อดีของการทำซุ้มจั่ว
ครับ
อืม
ข้อดีซุ้มจั่ว เท่ากับเชือกกระสอบ ไม่ต้องใช้ละ
อื
เอาไปเลยเอาไปไกลๆเลยเนี่ย
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ไม่ต้องใช้แต่มันก็จะมีบ้างสำหรับต้นที่เอ็นไปข้างใน แบบต้นนี้คุณครู มองเห็นอันนี้ต้นที่เอ็นไปข้างใน
ครับ
อ้าวเขายังไม่ได้เกาะตะข่าย
อืม
บางทีเราก็ต้องจับเขามา
เข้าข้างใน
หาตะข่ายมาเกี่ยวขอบตะข่ายไว้โดยใช้ใบมาเกี่ยว
อืม ครับ
ถ้าเขาไม่เกี่ยวตะข่าย มันก็จะไม่เกาะ เราทำให้ร่วง หล่นได้ในตอนที่เขามีลูกและมีน้ำหนัก แต่เขาทะลุมาแล้วตอนนี้เราก็แค่จับเขาประคองตะข่ายเท่านั้นเองนะครับเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับ การลดแรงงานลดการวิธีขั้นตอนแต่ผลดีผลเสียก็จะแตกต่างกันอีกทีนึง
ครับ
ผลดีก็คือมันไม่ต้องมัดยอด ผลเสีย พอแตงสูงขึ้นไปถึงขนาดนี้ สูงทั้งสองฝั่ง
ครับ อืม
ตรงกลางทึบนะครับทึบแสงนะฮะ
อืม
การทึบแสงนะครับก็จะมีนะครับกรณีที่มี เขาเรียกว่าโรคศัตรูพืช
อืม
มาเราจะกำจัดเขาลำบาก นะครับ
มีความเสี่ยงได้ง่าย
มีความเสี่ยงได้ง่ายแล้วกรณีถ้าเขางามนะครับ น้องแตงทึบทั้งสองตัว
ครับ
เราก็จะต้องได้ก้ม เพราะว่าฝั่งนู้นก็ทึบมาฝั่งนี้ก็ทึบมา
ครับ
ก็ต้องได้ก้มลอดแล้วตอนเก็บ
ลอดอุโมงค์
ลอดอุโมงค์เก็บมันจะร้อนเพราะลมมันไม่ผ่าน
อ่า ครับ
มันก็จะ ลำบากนิดนึงมันก็จะเป็นจุดที่ทึบนะครับยุงก็อาจจะเยอะนิดนึงถ้าอยู่ข้างในนะครับมันก็มีข้อเสียแตกต่างกันแต่นี้
อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้ มันง่ายเลย นะแบบโอ้สวยไหม
ครับ
ผมไม่ได้มองแถวนี้มานานแล้วทำไมมันงามขนาดนี้
ครับ
อันนี้ ก็จะทึบแล้วก็จะโปร่งนะครับเราสามารถเดินเก็บฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้แล้วมองเห็นได้ทะลุ มิตินี่คือเป็นข้อดีข้อเสีย
ครับ
ไม่ใช่ข้อดีข้อเสียข้อดีที่แตกต่างกัน
เป็นข้อแตกต่าง
นะ
ระหว่างการ
นั่นแหละ
ปลูก
ไหนๆก็มา ตั้ง500กิโลเราก็ได้ดูว่า
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวช่างใจเอาแบบไหนเอาแบบที่หนึ่งบอกดีกว่าเอาแบบนี้
ครับ
เผื่อมัดยอดไม่ทันเอาแบบนี้บ้างได้ฝึกมัดยอด
ครับ
ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการทำสวนแตง
ครับ
แบบ แนว ของแบบเกษตรกล้วยๆเนาะจะมีเทคนิคทำอยากให้จะทำง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุด แล้ว ในการทำง่ายที่สุดและผลดีที่สุดเนี่ยก็ประกอบไปด้วยความประณีตต้องใส่ทุกครั้ง
ต้องเอาใจใส่
ต้องเอาใจใส่ทุกครั้งในการลงมือทำไม่ว่าจะ ตั้งแต่ทำแปลงตั้งแต่หยอดเม็ด เดี๋ยววันพุธเดี๋ยว พรุ่งนี้เนาะพอพี่โอยังไม่กลับพรุ่งนี้
ยังครับยัง
พรุ่งนี้จะ แนะนำวิธีการหยอดเม็ดทำไมมีแค่หยอดเม็ดมันมีวิธีด้วยเหรออย่างเงี้ยก็เดี๋ยวแนะนำพี่โอนะครับใน ในกรณีต่อไปนะครับผมแต่วันนี้เราก็มาดูเรื่องโดยองค์รวมก่อนนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรถือว่ามือใหม่ได้ไหม
มือใหม่ใหม่
ลองแบมือไหม
ครับสดจริงๆ
โอ้ใหม่ครับใหม่ครับมือยังเนียนอยู่ครับ สู้เกษตรกล้วยไม่ได้มือสากและกระดาษทรายเรียกพี่แล้วเนี่ยครับอันนี้ถือว่ามือใหม่อยู่ฮะ
มือใหม่ครับมือใหม่
ก็ได้มาเรียนรู้กันเนาะวันนี้ ช่วงท้ายนะครับใกล้จะมืดมีความรู้สึกยังไงบ้างเอาเกี่ยวกับที่ได้มา1 ชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็ครับอย่างตัวอย่างผมนะครับก็เริ่มต้นจากการดู YouTube ของช่องเกษตรกล้วยๆของพี่หนึ่งนะครับก็เกิดความสนใจแล้วก็ได้เรียนรู้จาก
ครับ
YouTube ก็โดยละเอียดพอสมควรนะครับแต่คิดว่าการที่เรามาลงดูพื้นที่จริง
ครับ
ได้มาเห็นจริงๆอย่างเมื่อกี้นี่ที่ได้ลอง พี่หนึ่งสอนจับยอดขึ้นเนี่ย
อ่า ใช้มัดยอดนี่ไหม
ครับมือผมยังสั่นเลยครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเรื่องเกษตรนี้ต้องใช้ความละเอียดและความเอาใจใส่พอสมควร
สันสู้ ครับ
ต้องมาเรียนกับอาจารย์ครับถึงจะได้รู้
โอ้ ไม่ต้องเรียกอาจารย์ครับเรียกหนึ่งเกษตรกล้วยๆก็ได้ครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
<laughs> ครับ ครับ
ช่วยกันแบ่งปันกันนะครับ
ครับ
เราทำได้นะครับแบ่งปันให้คนอื่นทำได้โอ้จุดนี้มันก็มีค่าและคุ้มค่ากว่านะครับ
ครับ ครับ
ก็
ครับ
ถ้าใครสนใจเนาะก็มาแวะดูแวะชมได้นะครับแล้วพี่โอก็จะไปปลูกที่ไหนนะครับ
ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษนะครับสมมุติใครอยากสอบถามรายละเอียดที่พี่โอมาดูแล้วเดี๋ยวไปถามพี่โอก็ได้
ได้เลยครับ
บ้านใกล้ๆเนาะอยู่อำเภออะไรนะฮะ
ครับ อยู่อำเภอปรางกู่ครับอยู่อำเภอตำบลสมออำเภอปรางกู่ครับ
ปางกู กับเบอร์โทรเบอร์โทรพี่
0812410599ครับ
กับแล้วเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะพา มาดูคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเทคนิคต่างๆให้พี่โอได้เรียนรู้กันแล้วเจอ
ได้ครับ ได้ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ต้อง ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับผม
อาจารย์หนึ่งนะครับที่ให้ความรู้
โอ้เรียกอาจารย์ ครับ <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าจะให้ยังไงนะครับต้องบอกว่า อยากถามอะไรถ้าตอบได้ตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวหาข้อมูลมาให้ใช่แล้วก็
เดี๋ยวจะหาคำตอบให้
งั้นเดี๋ยวมืดแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันและ
ได้ครับผม
กับรายการเกษตร
กล้วยๆครับสวัสดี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 ครับ
กล้วยๆสวัสดีครับสวัสดีครับ